โควิด สงครามโลกครั้งที่3ที่ไม่มีการประกาศ จากนโยบายการทำสงครามในต่างแดนต่อเนื่องหลายสิบปีของสหรัฐ ทำให้งบประมาณส่วนใหญ่ถูกใช้ไปเพื่อการทหาร แลกกับการช่วงชิงทรัพยากรของประเทศที่เข้าไปทำสงคราม เช่นน้ำมันในตะวันออกกลาง จนทำให้สหรัฐเสียดุลอย่างหนักต่อเนื่อง มีการพิมพ์ดอลลาร์เพิ่มมากมายมหาศาลจนค่าเงินตก เศรษฐกิจก็ยิ่งทรุด คล้ายกับช่วงที่สหภาพโซเวียตกำลังจะแตกเพราะทำสงครามช่วยประเทศคอมมิวนิสต์ในเครือมากเกินไปนั่นเอง ซึ่งต่างจากประเทศจีนที่ไม่ได้ทำสงครามกับใครมาเป็นเวลานาน จึงมีเวลาพัฒนาประเทศให้เจริญในทุกด้าน อีกทั้งยังเป็นรัฐบาลพรรคเดียว ก็ยิ่งคล่องตัว จะทำอะไรก็สำเร็จในเวลาอันสั้น ไม่เหมือนประเทศประชาธิปไตยที่การเมืองมักไม่นิ่ง ไม่มีเสถียรภาพ สะดุดเป็นระยะระยะ จนจีนเจริญก้าวหน้าเกือบเท่าเทียมมหาอำนาจสหรัฐไปทุกที จึงทำให้สหรัฐต้องทำทุกวิถีทางเพื่อเบรกความยิ่งใหญ่ของจีน ทั้งกีดกันทางการค้าทางเทคโนโลยี เช่นที่ทำกับบริษัทหัวเว่ย และการขับไล่นักศึกษาจีนออกจากมหาวิทยาลัยดังๆ ในประเทศสหรัฐให้กลับประเทศจีน ในเวลาเดียวกันก็เกิดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาที่เมืองอู่ฮั่น มณฑลหูเป่ยของจีน ช่วงปลายปี 2019 จากนั้นก็แพร่กระจายไปทั่วโลกในเวลาอันรวดเร็ว นานาชาติจึงมองว่าจีนเป็นผู้ร้ายในเรื่องนี้ เพราะที่เมืองอู่ฮั่นมีห้องแลบวิจัยไวรัสอยู่ และสหรัฐก็ประกาศว่าเชื้อไวรัสหลุดรอดจากที่นี่ ซึ่งห้องแลบนี้สถาบัน Eco Health Alliance ของสหรัฐเอง ที่เป็นผู้ให้ทุนในการวิจัยไวรัสโคโรนา แต่ก่อนหน้าที่จะมีการระบาด ได้มีการจัดแข่งขันกีฬาทหารโลกขึ้นที่เมืองอู่ฮั่น มีทหารสหรัฐเข้าทำการแข่งขัน แล้วป่วยเป็นหลอดลมอักเสบก่อนถูกส่งกลับ จึงถูกสงสัยว่าอาจเป็นการแอบเอาเชื้อโคโรนามาปล่อยที่นี่เพื่อกล่าวหาจีน ซึ่งก่อนหน้านี้ไม่กี่ปีก็มีคนป่วยอาการเหมือนติดโควิด-19 ที่สหรัฐมาก่อน จีนจึงได้ตอบโต้ว่า ห้องแลบโครงการอาวุธชีวภาพที่ฟอร์ตเดทริก เป็นคนสร้างและแอบปล่อยเชื้อโรคนี้แล้วใส่ร้ายป้ายสีจีน หลังจากที่จีนสามารถควบคุมโควิดในประเทศได้ แต่สหรัฐเกิดการแพร่ระบาดอย่างหนัก พร้อมกับประเทศในยุโรปหลายประเทศ ซึ่งการขับไล่นักศึกษาจีนกลับ ก็อาจเป็นไปได้ว่า จีนอาจใช้คนเหล่านี้ไปแพร่เชื้อโรคโควิด-19 บ้าง เป็นการตอบโต้นั่นเอง ต่อมามีการแพร่ระบาดของโควิด-19 กลายพันธุ์ที่มีชื่อว่าโอมิครอน ในหมู่นักศึกษาชาวแอฟริกาใต้ แล้วลามไปทั่วโลกในเวลาอันรวดเร็ว ซึ่งไวรัสกลายพันธุ์ชนิดนี้ได้เพิ่มความสามารถในการระบาดเร็วขึ้นง่ายขึ้น แต่พิษสงไม่ร้ายกาจเท่าเดลต้า ที่สำคัญคือวัคซีน mRNA ของอเมริกาเอาไม่อยู่ เนื่องจากลักษณะพันธุกรรมที่เปลี่ยนไปกลับกลายเป็นวัคซีนเชื้อตายของจีนที่มีประสิทธิภาพดีกว่า เพราะมันสามารถจดจำไวรัสได้แม้กลายพันธุ์ ถึงแม้ภูมิคุ้มกันจะไม่สูงมากเหมือน mRNA ก็ตาม คล้ายกับเป็นการโต้กลับและป้องกันตัวไปในเวลาเดียวกันแบบสงครามอาวุธชีวภาพ เนื่องจากการบังคับฉีดวัคซีน mRNA ทั่วโลก สามารถสร้างเม็ดเงินมหาศาลให้กับประเทศตะวันตกผู้ผลิต แล้วด้อยค่าวัคซีนเชื้อตายจากจีน แต่พอเชื้อโอมิครอนเข้ามาระบาดก็จะทำให้เครดิตวัคซีนของประเทศตะวันตกลดลง แต่ของจีนกลับมามีราคาอีกครั้ง เป็นที่น่าสังเกตว่าสื่อตะวันตกทุกแขนงแม้แต่องค์การอนามัยโลกหรือ WHO ก็มักมองจีนเป็นผู้ร้ายในเรื่องนี้อยู่ตลอดเวลา และปกปิดบิดเบือนข่าวข้อเสียของวัคซีน mRNA ที่มีต่อประชาชนประเทศตนเองอย่างน่าประหลาด ข้อสังเกตอีกประการหนึ่งคือก่อนหน้านี้ 2-3 ปี ประเทศในยุโรปได้ตื่นตัวรับมือกับสงครามโลกครั้งที่ 3 อย่างมาก แล้วจากนั้นไม่นานก็มีโควิดระบาดเสียหายเหมือนเกิดสงครามโลกจริงๆ และในการศึกสงครามการปล่อยเชื้อโรคทำลายศัตรูก็เป็นกลศึกที่เคยเกิดขึ้นมาอย่างยาวนานแล้ว เมื่อข้าศึกอ่อนแอจึงเข้าโจมตีด้วยอาวุธ จึงให้จับตาดูจีนกับสหรัฐให้ดีว่าใครจะเป็นผู้เปิดศึกก่อนใครจะชนะ หรือบางทีมันอาจตัดสินแพ้ชนะกันที่สงครามชีวภาพเท่านั้น เพราะการใช้อาวุธอื่นเช่นระเบิดนิวเคลียร์อาจถึงกับล้างโลกกันไปได้เลย ซึ่งเท่ากับแพ้ทั้งสองฝ่ายและมวลมนุษยชาติทั้งหลายก็แพ้ไปด้วย